ปู่กราบนมัสการค่ะ
โอ้พอดีเลยทำวัดไหว้พระแล้วพอดี
<laughs> นนทิยาโทรมารบกวนบ่ค่ะ
มันบ่มีเน็ตไง มันบ่มีเน็ต
บ่ค่ะ คลื่นบ่มีเลยแม่นบ่ปู่
สมัครยัง สมัครมันรอกินเงินข่อย
บ่ค่ะ ก็เลยโทรทางโทรศัพท์โทรไลน์บ่ได้เลยแม่นบ่ค่ะ
โทษนี่ละ
ค่ะ
เอาหลวงปู่ที่ว่าให้ฟังเอาไป
ค่ะ งวดที่แล้วนั่น17ก็ออก18เนาะปู่เนาะบ่เป็นหยังค่ะ
หลวงปู่ให้ประมาณโพดหลวงปู่บ่ให้17 18เนาะ หลวงปู่มันมั่นใจโพด
<laughs> ให้ 17กับ 37 38ออก18ค่ะ
น่าจะ178ก็ยังใครอยู่เดี๋ยวนี้ไปให้1ไปให้837ปุ่นแล้วจังมา
ค่ะให้ 837
17เนี่ย
ค่ะ
โอ้ย
<laughs> บ่เป็นหยังค่ะ
โอ้อัน หลวงปู่ฝันว่าเตะตะกร้อเตะตะกร้อเตะตะกร้อ
เตตะกร้อ
หลวงปู่ตีแล้วเอาหางเดียวเลยเนาะ
ค่ะ
หางเดียวเลยมันที่แน่นอน เอาบนบน
ค่ะบน
บนมี988
988
ข้างล่าง06
ข้างล่าง06
วงกลมเลย06
เอาสีแดงโลดปู่
แต่ว่าหลวงปู่ว่ามันอยู่ล่างละเพราะว่า อันบักหัวคุณย้อนตะกร้อมาย้อนตะกร้อมาให้หลวงปู่ หลวงปู่แล้วเขาตั้ง ไว้ มันเลยหัวลงไปเลยบัดนี้
บ่ค่ะ
บ่ได้โตกลับเนี่ย เตะตะกร้อวงนั่นน่ะ มันคู่ไผคู่มันเนี่ยตะกร้อวงแบบวงกลมมัน
แม่นค่ะ
นั่นล่ะ มันส่งมาซื้อหัวหลวงปู่พอดีหลวงปู่ว่าหัวโขกเลยหลวงปู่แล้วเขาตั้ง เอาเขาตั้งมันเลย ตกลงไปลางหกลางเลย บักหกเนี่ยใจก็บักหก
ค่ะ ปู่เลยคิดว่า 06
แต่ไม่หลวงปู่ แต่ไม่หลวงปู่ว่าที่ให้อัน098เดี๋ยวบัดนี้หลวงปู่พอ มันได้ต่องวดหลวงปู่เลยว่าเอา988แล้ววะ
ค่ะ
มื้อนี้หลวงปู่บอกคนที่ซื้อลอตเตอรี่มา
ค่ะ
อัน098บ่ได้เพิ่นเลยเอา498มาให้กับอัน06
ค่ะ
ได้ยังละไป
ค่ะ
ก็ พิจารณามึงเอา จะฝันดีที่จังนำมันตัวเดียวรถ06รถ
ถ้าปู่ฝันดีเดี๋ยวนนทิยาโค้งสุดท้ายจะโทรไปอีกเด้อค่ะเด้อถ้าปู่ฝันดีเพื่อ
อันก็หลง โทรมารถอันโค้งสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ แต่
วังนี้ มือโค้งสุดท้ายก็โอ้ เลยบ่โทรไป หลวงปู่ก็เลยบ่ได้โทรอันหลวงปู่บ่มีไลน์บ่มีอันเฟซเด้มีแต่โทรธรรมดาเด้อ
ค่ะค่ะบ่เป็นหยังค่ะโทรได้คือเก่า
มันนั่นหลวงปู่เสียรู้เหมือนหลวงปู่สมัครมือว่านแล้วหลวงปู่ใส่เป็นเดือนใส่เป็นปีเนาะปีนึงมันนั่น สิ้นเทปนั่นมัน 1,800
ค่ะ
บาทนี้มันหมดวันที่5 เมษามันได้ปีนึงเลยเด้
ค่ะ
บาทนี้หลวงปู่ก็เลยสมัครไม่มือว่านสมัครแล้วหมุนพ่อลอยๆนี่
เน็ตบ่แห้งบ่ค่ะ
หลวงปู่ก็เลย ลบหมดทั้งไลน์ทั้งเฟซ ก็เลยตั้งใจ ไหว้พระสวดมนต์ นั่งแต่ว่าขั้นนี้เน็ตเมืองข้าวมันบ่ล่ะ
ค่ะ
เขาไปเครียดน้ำข้าวเขาลังเชียข้าวแตงโม
<laughs>
ข้าวรัสเซียแน่ บัดนี้เลยบ่มึงบ่ได้มึงยังมีตั้งแต่ เดินจงกรมแล้วก็สรงน้ำแล้วก็มาไหว้พระ หลวงปู่ก็สวดปัญญาปารมี30 ทัศที่นี่ละ
ค่ะ ปู่สำบายดีอยู่บ่ค่ะ
สบายดีอยู่หลวงปู่บ่เป็นหยังดอกหลวงปู่ไปบิณฑบาตเด้อ
ค่ะ ค่ะ
บิณฑบาตแล้วก็หลวงปู่ก็ปลูกผักฉันเอง
ค่ะ
เอ้ยทุกเด็กนี่นะ
ปู่อันเลขสามตัวบนนี่ให้ตัดสองตัวบ่ค่ะ
ตัดรถแปด
ตัด88กับ98นี่บ่ปู่
ให้เพิ่น8กับ06ละ
เพราะว่านนทิยาตัดเป็น88กับ98แม่ปู่ถือบ่ค่ะ
มือต้องงวดหลวงปู่ไปนั่งนี่เชิงปลายไม้ไหมโอ้เลยสิสูงบ่วะ
เอ้า คือไปนั่งอยู่สูงแท้
ก็เลยเขียนมือก็แน่นเลย มันสิสูงบ่ว่าพระก็เป็น8เนาะ
ค่ะ
วันนี้เมื่อคืน ก็เลยมาได้เตะแต่ก่อนเนี่ย หลวงปู่คิดเยอะโอ้ยไปเลยตัวใดน้อยมันมายันอย่างนี้เด้อว่ะ หลวงปู่เลยไปจุดธูปศาลพระภูมินี่ให้เพิ่นมาเข้าฝันดี ก็ว่าหมดทุกอย่างละ
ค่ะค่ะ
ว่าลำบากลำบุญแล้วเดี๋ยวนี้ก็บอกคุณหมด ก็ไอ้พ่อถึงที่ไป
<laughs> ได้6 นาทีค่ะ
เอออัน หลวงปู่ก็อยู่จั่งซี้ละอยู่ดีสบายอยู่บ่เป็นหยังดอก
ฝนตกบ่ค่ะทั้งพุ่นฝนตกบ่
บ่มื้อคืนบ่ตกมื้อคืนก่อนก็บ่ตกเลยมันทั้งหนาว
บ่ค่ะ
คันหนาวบัดนี้คันช่วงที่บ่สำบายแน่คันช่วงที่ แล้วมันโน่เนาะล่ะ เนาะในบ้านเขาเจ้าก็ติดหลายอยู่
แม่นค่ะคนเป็นโควิดหลายแล้วนี่
บัดนี้ เออบัดนี้ก็เลยเอามือใดช่วงมันโน่หลายก็เอาฟ้าทะลายโจรมาจุ่มน้ำร้อนกิน
ค่ะ
เอาขิงเนี่ยขิงกระชายทุบ ทุบแล้วก็เอามาต้มใส่กายน้ำร้อนไว้แล้วก็ บักนาว บักนาวกับกระชายทุบใส่กันทุบแล้วก็เอาน้ำร้อนใส่แล้วก็บีบบักนาวลง
ค่ะ ค่ะ
บักนาวหลวงปู่ก็บ่ขาดดอกผมเอาไว้แต่ฉันเพราะบ่ประมาทเนาะ
ค่ะ
บ่ประมาทก็เตรียมไว้ แต่ว่าฟ้าทะลายโจรคันเฮากินหลายกินคือมื้อคันเฮาบ่ทันเป็นเฮากินหลายก็ ติดต่อกันอาทิตย์นึงก็บ่ดีเด้เพราะว่า
แม่นค่ะกินมากๆก็บ่ดี
เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อไตต่อตับ
ปู่เลขปู่นี่
ก็เลยห่างๆ
เลขปู่นี่บ่มีบ่ปู่ที่ว่าจะบนเป็นบนเอ้ยบ่แม่นบ่06นี่บ่ขึ้นบนบ่ปู่
นะ หลวงปู่ว่ามันตกลางหลวงปู่ก็มักลางแล้ว
บ่ค่ะอันเลข
เออ
88กับ98นี่บนอย่างเดียวแม่นบ่ปู่
บนอย่างเดียว
อ๋อแยกให้แบบนี้
แต่ไม่หลวงปู่ว่าสิให้098ละบัดนี้มา ปะ มันเห็นที่ซื้อหัวบอกหกนี่มันต้อง ไม่มีลางว่ะบัดนี้
ค่ะ
มือต้องวดหลวงปู่ก็ไปนั่งอยู่แป้นๆอยู่เทิงคุณเนาะเทิงสูงๆคุณ
ค่ะ
คันมันตกลงมามันตาย
<laughs>
วันนี้ก็เลย บ้าว่า มันนอนหงายเอ้า ฝันแบบนี้เลยว่า ย่านใจขาด
ค่ะ
มันอยู่สูง วันนี้ลงมาย่างไป น้ำก็บ่ชัดดอก แต่น้ำชัดหลวงปู่ก็เดี๋ยวนึงอยู่ มันมาชัดตะกอนขึ้นแต่ตะกอนเนี่ย ตะกอนมันมาอยู่ชื่อหัว
ค่ะ
ก็เลยว่า
อ๋อ ปู่เลยตี 06
ไปตัวนี้ละ เขียนไว้หลวงปู่เขียนไว้นี่นั่นเหรอ
ค่ะค่ะ
เขียนไว้198 198แล้วก็098แล้วก็06หลวงปู่เขียนใช้ปฏิทินใหญ่เลยประตูใหญ่เลย
198 098บัดเพื่อปู่เอามาให้นนทิยาลงคือเป็น988ปู่
หลวงปู่มันตัดสินใจเปลี่ยนใจเร็วตัว
<laughs> นนทิยาก็รบกวนปู่ส่ำนี้ล่ะค่ะ
เห็นมองว่าจังนี้
เลขปู่ให้นนทิยามาลงคือข้างล่าง 06 ข้างบนคือ
เออ
988 เลขสองตัวตัดออกมาก็คือ
เก้า
88 กับ 98แม่นบ่ค่ะ
เออ 988ละโอ้ยผมก็เสียใจ
ค่ะนนทิยาก็รบกวนปู่ส่ำนี้ล่ะค่ะ ค่ะกราบนมัสการค่ะ
โอ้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 โชคดีโชคดีโชคดีนนทิยา รักษาสุขภาพเด้อรักษาตัวเด้อ
ค่ะค่ะ ค่ะ สาธุ สาธุกราบนมัสการค่ะ
ชีวิตจังดีๆชีวิตจังดีเอา
ค่ะนนทิยาก็จะซูมให้เบิ่งอีกรอบนึงนะคะ เลขสูตรคำนวณของปู่บึงกาฬงวดวันที่ 16 เมษายน 2565 นี่นะคะ ปู่ให้น้อยๆเน้นๆนะคะ ข้างบนให้ 988 นะคะ ตัด 2 ตัวอาจจะเป็น 88 กับ 98 นะคะ ข้างล่างให้ 06 หางเดียวนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขอยุติเลขความฝันของปู่บึงกาฬไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ